ต้องกินข้าวก่อนอันดับแรกใช่ไหมลูกข้าวจานเท่าไหร่อยู่โรงเรียน จานหนึ่งเท่าไหร่บอกแม่ก่อน
สรุปสรุปคือเป็นเอียงนี่ คือ มีเงินหกสิบบาท
อืมไม่เงินหกสิบบาท
แล้วไปซื้อน้ำบูฮาวายเท่าไหร่นะห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเหลือสิบบาท
เหลือสิบบาทไม่ได้แดกข้าว
ไม่ได้ซื้อข้าว <laughs> ใช่ไหม
อันนี้เป็นความผิดของใครนี่
ไม่
ของแม่จ๋า
เออของแม่จ๋าด้วย
หนูขอหนึ่งร้อยเพราะหนูจะมากินข้าวแต่แม่จ๋าไม่ให้หนูก็เลยซื้อน้ำแทน
เอ้า เหรอ
อ๋อ
แม่จ๋าเป็นอย่างนั้นเหรอ โอเคงั้นพรุ่งนี้เมากับพ่อนะ อย่าใช้เงินเปลืองเข้าใจไหมต้องใช้ให้เป็น
วันนี้วันอะไร
ทุกวันได้เงินมาวันละเท่าไหร่
พอดีวันนี้นอนกับแม่
ฮะ ได้เงินมาวันเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้วทำไมวันเสาร์อยากได้ร้อยหนึ่งอะ
หนูจะเอามากินข้าว
อยากมากินข้าวอ๋อมาปาร์ตี้กับเพื่อน
เออคือวัน
โอเค
คือวันไม่ใช่คือวัน
เดี๋ยวพ่อให้ เดี๋ยวพ่อให้
วันเสาร์นี่คือต้องซื้อกินข้าวเองไง ใช่ไหม
โอเค ได้ได้ได้
อ่าวันนี้นอนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสาร์ต่อไปเดี๋ยวมารับกับพ่อนะโอเคไหม อย่าร้องไห้สิ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
แม่จ๋านี่
อืม
เลี้ยงหลานได้วะ
ไม่